สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๋มพาลูกค้ามาส่งมอบ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ถึงที่บ้านกันเลยนะคะ ลูกค้า มาส่งมอบถึงที่บ้านนาบัว ตำบลนาบัว อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรเลยนะคะ สำหรับ ห้าสิบเอ็ด แรงคันนี้นะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ต่อพ่วง สาม ชิ้นเลยนะคะ ดาวบอกเลยว่าดาวน้อยผ่อนสบายมากเลยค่ะ ลูกค้า ดูกันเลยค่ะ ห้าสิบเอ็ด แรงย้ำว่า ห้าสิบเอ็ด แรงอุปกรณ์ สาม ชิ้นดาวน้อยผ่อนสบายเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถสอบถามจุ๋มที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า ได้เลยนะคะ เรามีทีมช่างพร้อมแนะนำวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้า เรา ลูกค้ามีที่นาให้เราไถให้ดูก่อนก็ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสอบถามจุ๋มเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ